สวัสดีครับ ต่อมามาดู วิดีโอ ชุดที่สี่กันนะครับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับ เราจะมาดู เว็บ myfxbook นะครับ ว่ามันคืออะไรมีประโยชน์ยังไงทำไมต้องมาดูมัน ก่อนอื่นเราก็มาเปิดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ หรือ MetaTrader นะครับ ที่เราใช้ในการเทรดกันก่อน เราจะเห็นว่าในใน โปรแกรมเนี่ยครับมี แท็บ Account History ก็จริงนะครับ แต่ว่า ในนี้มันก็จะบอกรายละเอียดแค่นี้ ก็คืออซื้อขายเวลาเท่าไหร่ ออเดอร์ ticket เท่าไหร่นะครับ Stop Loss อะไรเท่าไหร่ ค่า swap กำไรเท่าไหร่แค่นี้ แต่มันไม่ได้สรุปผลออกมาให้เรา ซึ่ง เราต้องการดูข้อมูลหลายๆอย่างนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง อ สมัครใช้บริการ เว็บ myfxbook นะครับ โดย หลังจากสมัครเราก็เชื่อมต่อ เชื่อมต่อนะครับพอร์ตสร้างพอร์ตขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็เชื่อมต่อพอร์ตตัวนี้เข้ากับ พอร์ตที่เราเปิดกับโบรกเกอร์นั้นๆนะครับ แล้ว ตัว myfxbook มันก็จะไปดึงข้อมูลการเทรดต่างๆ ค่าเงินกำไร ดาวดาวการขาดทุนมานะครับ แล้วก็มาแสดงเป็นผลสรุปให้เราดู โดยข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นชื่อพอร์ตนี่นะครับที่เราตั้ง Lemon อี ยู ซึ่งตัวนี้เป็นชื่อของ robot ที่ผมใช้นะครับ พอร์ตนี้เป็นเทรดด้วย robot ทั้งหมดนะครับ เทรดกับโบรกเกอร์ MixFX นะครับ ก็ Track Record Verify เรียบร้อยว่าเป็นการเทรดกับโบรกเกอร์จริงนะครับ run เงินจริง ไม่ได้ make ขึ้นมา โอเค เรามาดู อันแรกนะครับ ข้อมูลมันบอกว่า พอร์ตนี้นะครับมีกำไร เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเริ่มเทรดวันที่นี่นะครับวันที่ สิบสอง ปี สองพันสิบหก เดือนสิบ ก็คือ October ก็คือเดือนเดือนนี้นะครับ เดือนตุลาวันที่ สิบสอง ตุลานะครับ จนถึงวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลา ใช้เวลาไปทั้งสิ้นอ่าสิบ สิบสอง สิบ แปด ไม่ใช่สิบหกวันนะครับ ใช้เวลาทั้งสิ้นไป สิบหก วันก็นับ ตัดเสาร์อาทิตย์ออกไป สอง สัปดาห์ก็ สี่ วัน ก็ประมาณ สิบสอง วัน เทรดจริงๆแค่ สิบสอง วันนะครับ ประมาณนั้น ก็ได้กำไรไปทั้งสิ้น เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย Daily นะครับ อัตราการทำกำไรต่อวันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด อ่า เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันยัง อ่า เทรดมาไม่ครบเดือนนะครับ มันก็จะเอาค่าสูงสุดมาทำเป็นค่ากำไรต่อเดือนเลย ส่วนดาวดาวนะครับ หกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ดาวดาวคือตรงนี้ครับ เวลาเราเปิดการซื้อขายนะครับ ค่า เงินของเราในพอร์ตจะยังเท่าเดิม เราเรียกว่าค่าเงิน balance นะครับ แต่ว่า ค่าเงิน equity ก็คือค่าเงินจริงๆ ถ้าเราปิดพอร์ตณตอนนั้นนะครับ จะขึ้นอยู่กับออเดอร์ที่เราเข้า สมมติว่า ถ้าผมมีเงิน มี balance หนึ่งร้อย ยู เอส ดี นะครับ แล้วผมเปิด หนึ่ง ออเดอร์ ถ้าออเดอร์นั้นมีกำไร สิบ ยู เอส ดี Equity ผมก็จะมี หนึ่งร้อยสิบ ยู เอส ดี แต่ถ้า ผมเปิดออเดอร์แล้วออเดอร์นั้นติดลบนะครับ Equity ของผมติดลบไป สิบ ยู เอส ดี Equity ของผมก็จะเหลือแค่ เก้าสิบ จาก หนึ่งร้อย นะครับ จาก balance หนึ่งร้อย Equity จะเหลือ เก้าสิบ ซึ่ง ผลต่างระหว่าง balance กับ Equity ตัวนี้เราเรียกว่าดาวดาวนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ Equity เอ่อ เหลือศูนย์นะครับ หรือใกล้ศูนย์ ตามที่แต่ละโบรกเกอร์กำหนดนะครับ เขาก็จะตัดเอง อย่างเช่นบางโบรกเกอร์บอกว่า Equity เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะตัดนะครับ บางบางโบรกบอก เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะตัด อันนี้ก็แล้วแต่ โบรกนะครับ โอเค ดังนั้น ดาวดาวตรงนี้นะครับ ถ้า ดีที่สุดก็คือต้องเป็นศูนย์ นะครับ เป็นศูนย์ก็คือไม่มีดาวดาวเลย เปิดมาปุ๊บถูกตลอดนะครับ หรือไม่ก็ถือติดลบแป๊บเดียวก็กลับมากำไรแล้วก็ปิดได้เลย แต่ จะเรียกว่ามัน มันเกิดขึ้นจริงไม่ได้เลยประมาณนั้นก็ได้ครับ ก็คือ ในการเทรดจริงมักจะมีดาวดาวเสมอ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ซึ่ง ถ้ามัน ไม่เกิน ห้าสิบ ก็ก็ยังถือว่าปลอดภัยดีนะครับ ดังนั้น ดาวดาว หกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจึงถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ balance เงินในพอร์ตนะครับ Equity ก็คือ Equity หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า Equity มีค่าเท่ากับ balance นั่นเองนะครับ ซึ่งก็หมายความอีกอย่างหนึ่งว่า ตอนนี้ไม่มีออเดอร์ที่ถูกเปิดในพอร์ตทิ้งไว้เลย ก็คือปิดออเดอร์ได้หมดแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือค่าสูงสุดนะครับ ค่าต่ำ ค่าสูงสุดที่มีอ่า มีเงินในพอร์ตนะครับ อันนี้เป็นกำไรรวม ยี่สิบห้าจุดสองสี่ เหรียญนะครับ Interest ตัวนี้คือค่า swap นะครับ swap เป็นการคิดอัตราดอกเบี้ยรายวัน ซึ่งต่างจากธนาคารนะครับ ธนาคารให้ดอกเบี้ยเป็นรายปี แต่ว่า Forex เนี่ยจะคิดดอกเบี้ยให้เป็นรายวัน ซึ่งดอกเบี้ยตัวนี้เรียกว่าค่า swap แล้วดอกเบี้ยตัวนี้ มีทั้งเป็นบวกและเป็นลบนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นลบ ก็คือถ้าเราถือข้ามวันปุ๊บ เราก็จะติดลบตามจำนวน หลอตที่เรา ส่งออเดอร์ไป ซึ่งตอนนี้ติดลบอยู่ ศูนย์จุดสามหก นะครับ อ่าอันนี้คือ deposit ก็คืออ่าฝากเงินเข้าพอร์ตนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ แล้วก็ withdraw ถอนไปแล้วนะครับ เก้าสิบห้า เหรียญ ดังนั้นตรงนี้นะครับ จุดสูงสุด สองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ จึงอยู่ที่ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ เพราะว่า เราถอนมันวันนี้ แล้วถ้าดูจากกราฟจะเห็นว่ามันก็ยัง ขึ้นต่อไปนะครับ ก็คือมันไม่ได้นับว่า เงินออกเป็นการขาดทุน การถอนเงินออกไม่ใช่การขาดทุนนะครับ เพราะว่าเป็นการเอาเงินมาใช้ของเรา ดังนั้น ถึงแม้ว่ากราฟจะขึ้นแต่เงินในพอร์ตก็ เหลือแค่ สองร้อยสี่ ซึ่งต่ำกว่า high highest นะครับ เพราะว่าเราถอนออกมาแล้วนั่นเอง อันนี้เป็นข้อมูลว่าอัปเดตมาแล้วกี่ชั่วโมงนะครับ ก็ สิบห้า ชั่วโมงแล้ว นับจาก ออเดอร์ล่าสุดนะครับ เพราะว่า ตลาดปิดเมื่อวันศุกร์ ตอนนี้ก็วันเสาร์ละ โอเค อันนี้ก็เป็นอัตราการเติบโตของพอร์ตนะครับ ของเงินในพอร์ต โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งต่อมานะครับด้านล่างก็จะเป็น สรุปยอดว่า อาทิตย์นี้นะครับบอทตัวนี้ทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ บอท Lemon อี ยู ตัวนี้ทำกำไรให้ได้ หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ส่วนเดือนนี้ ทำให้ได้ เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเยีย ปีนี้ทำให้ได้ เก้าจุดเจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะเอาค่า มากที่สุดนะครับ นั่นเอง แต่ว่าบอทยัง run ได้แค่ สองอาทิตย์กว่าๆแค่นั้นนะครับ สองสามอาทิตย์แค่นั้น Win rate นะครับ win win เปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหมดครับ ก็คือไม่เคยแพ้เลย เทรดทั้งหมดนะครับ อาทิตย์นี้เทรดเจ็ดครั้งแต่รวมแล้วสิบห้าครั้งทั้งหมด โอเคมาดูในในสรุปตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้จะเป็นเอาไว้ดูหลักๆก็คือว่า วันนี้กำไรเท่าไหร่ อาทิตย์นี้กำไรเท่าไหร่ เดือนนี้กำไรรวมเท่าไหร่ ปีนี้กำไรรวมเท่าไหร่นะครับ แต่รายละเอียดจะมาดูตรงนี้ครับว่า บอทตรงนี้ระบบนี้นะครับพอร์ตนี้เทรดไปทั้งหมดกี่ครั้ง ก็คือทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับ ตัวนี้ครับ profitability ก็คือความสามารถในการทำกำไรนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เทรดสิบห้า ครั้งไม่แพ้เลยสักครั้งนะครับ ชนะรวด โดยเก็บไปทั้งหมด แปดสิบหกจุดหนึ่ง pip นะครับ คำว่า pip เนี่ย ก็คือ สิบ จุดนะครับหนึ่ง pip มีค่าเท่ากับ สิบ จุด ดังนั้น แปดสิบหก จุดหนึ่ง pip ก็คือ แปดร้อยหกสิบเอ็ด จุดนั่นเองนะครับ average win หมายความว่าเมื่อเทรดชนะแต่ละครั้งนะครับ จะได้กำไรประมาณ ห้าจุดเจ็ดสี่ pip หรือ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ จุดนั่นเอง ส่วน loss นะครับไม่มีเพราะว่ามันยังไม่เคยแพ้ก็เลยคำนวณไม่ได้นะครับ แล้วอัตราส่วนระหว่าง average win กับ average loss เนี่ย เราจะเรียกว่า risk reward ratio นะครับ หรือ เอ่อพูดง่ายๆก็คือ อัตรา อัตราความรวยนั่นแหละครับ ก็คือถ้า risk reward ratio สูง หรือมากกว่าหนึ่งนะครับ ก็จะ เป็นผลดี เพราะว่า เวลาเวลาชนะ ได้มาก แต่เวลาน้อยเสียน้อย นะครับ โอเค ตอนนี้เป็น lot size โดยรวมนะครับ ก็เทรดไปแค่ ศูนย์จุดสี่สอง หลอตเอง คอมมิชชั่นไม่มีเสียนะครับ อ่า อันนี้เป็นสรุปผลว่า long นะครับ long ก็คือ buy นะครับ เป็นศัพท์อีกตัวหนึ่งที่ใช้เรียก order buy นะครับ ว่าเป็น long ออเดอร์ที่เปิด buy นะครับ ชนะทั้งสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเปิด หก ออเดอร์ ชนะ หก ออเดอร์ ส่วน short นะครับ หรือเป็นเป็นศัพท์ที่ใช้เรียก order sell นะครับ เปิดทั้งหมด เก้า ออเดอร์ ชนะรวดนะครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Best trade นะครับ ก็คือเทรดแล้วได้กำไรมากที่สุด เจ็ดจุดหกแปด เหรียญนะครับ Worst trade ไม่มีเพราะว่ายังไม่เคยแพ้เลย ยังไม่เคยเทรดเสีย อ่า Best trade นะครับ เป็น pip ตัวนี้เป็น pip ตัวนั้นเป็นเป็นค่าเงินนะครับ ก็ได้ ยี่สิบจุดหนึ่ง pip ก็คือ สองร้อย อ่า สองร้อยหนึ่งจุด Worst ก็ไม่มี อันนี้คือ average trade length นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยในการถือออเดอร์โดยประมาณนะครับ อยู่ที่ เก้า ชั่วโมง สิบเก้า นาที Profit Factor นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วควรจะมีค่ามากๆถึงจะดีนะครับ ยิ่งมากยิ่งดี เพราะว่ามันคำนวณมาจากเงินที่เสีย อ่ะเงินที่ได้หารด้วยเงินที่เสียนะครับ ดังนั้นถ้า Profit Factor มากกว่าหนึ่งหมายความว่าเงินได้มีค่ามากกว่าเงินเสียนั่นเอง แต่ในกรณีนี้มันยังไม่เคยเสียเลย ดังนั้น เงินที่เสียจึงเป็นศูนย์ หรือพูดง่ายๆ คือถ้าเอามาหารก็จะได้ค่าเป็น infinity นั่นเองนะครับ โอเค มาดูแท็บต่อไปอ่าข้างล่างเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันคืออะไรแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูด้วย ต่อมามาดูที่ผลสรุปรวมนะครับผลสรุปรวม summary long ก็คืออ่า buy นะครับ short คือ sell เทรดไปทั้งหมด หก นะครับ เก็บได้ สี่สิบสองจุดสี่ pip profit สิบห้า ส่วน short sell นะครับ เทรดไป เก้า เก็บได้ สี่สิบสามจุดเจ็ด profit เก้าจุดห้าแปด นะครับ รวมกันทั้งหมดก็ได้เท่ากับเท่านี้อ่ามันชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านล่างเป็นกราฟนะครับ มีเส้นสองเส้น เส้นหนึ่งเป็นกำไรที่ได้จาก buy อีกเส้นหนึ่งเป็นกำไรที่ได้จาก sell นะครับ แล้วก็กราฟแท่งตัวนี้ก็คือผลรวมของกำไรที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมาถัดต่อมา hourly นะครับ ก็คือช่วงเวลาที่มันสามารถทำกำไรได้นะครับ ก็คือมันเทรดตอนไหนบ้างนั่นเอง ก็มีศูนย์นาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกานะครับ แล้วก็ ยี่สิบนาฬิกา ส่วนตัวเลขข้างบนก็คือจำนวนออเดอร์นะครับ ศูนย์นาฬิกา สองออเดอร์ สิบสองนาฬิกา ห้าออเดอร์ สิบหกนาฬิกา ห้าออเดอร์ ยี่สิบนาฬิกา สามออเดอร์ แล้วก็ไม่เคยแพ้เลยนะครับ ชนะ โอเค Daily นะครับ Daily ก็บอกว่า ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยมันเทรดวันไหนไปบ้าง วันละกี่ออเดอร์แล้วนะครับ ก็ตามนี้วันจันทร์สองอังคารสามพุธสี่พฤหัสสี่วันศุกร์สอง ต่อมา list of rule นะครับ ก็คือ อ่าตัวนี้เป็น เป็นการวิเคราะห์ความเสี่ยงนะครับที่ อ่า myfxbook ประเมินจากอ่า history การเทรดของพอร์ตนะครับให้ ให้เราดูให้เราทราบว่า ระบบการเทรดของเราแบบนี้ที่เราเปิดออเดอร์แบบนี้แบบนี้นะครับ มันมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนเท่าไหร่ ซึ่ง ในกรณีนี้พอร์ตนี้พอร์ตนี้ใช้บอทในการเทรดโดยที่คนไม่เทรดเลยนะครับ มันก็จะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของ robot ด้วยว่า robot ตัวนี้ มีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ มีโอกาสที่จะเทรดเสียเท่าไหร่บ้างนะครับ โดยข้างบนนี้ คือโอกาสที่จะเทรดเสียนะครับ lot size มีโอกาสที่จะเทรดเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องนี้คือมีโอกาสจะเทรดเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องนี้คือ อ่าเทรดเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมันบอกว่า บอทตัวนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเทรดเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ โอกาสความน่าจะเป็นที่จะเสียนะครับ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดย จะเทรดเสียก็ต่อเมื่อนะครับ นี่นี่คือเงื่อนไขที่จะเทรดเสียนะครับ เทรดเสียติดต่อกัน infinity ครั้ง อ่า ซึ่ง ที่ผมสรุปไปเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับ มันก็จะเขียนเป็นข้อความให้ดูข้างล่างนะครับ ว่า อ่า มันมีความเสี่ยง อ่า มีโอกาสน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะสูญเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินในพอร์ตนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องเทรดเสียติดต่อกัน infinity ครั้งนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วก็คือ อ่า ไม่ถึง infinity หรอกครับ เพียงแต่ว่ามันคำนวณยังไม่ได้ มันก็เลยใส่เป็น infinity นั่นเอง ต่อมาเป็น duration นะครับ ก็คือ ก็คือ ระยะเวลาการถือออเดอร์นะครับ จริงๆ จะเห็นว่าจริงๆมีแค่ ออเดอร์ส่วนมากนะครับจะถือ สี่ ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง ห้า นาที สาม นาทีก็มีนะครับ แต่ว่ามีอยู่แค่ออเดอร์เดียวนะครับ ที่ถือไปนานถึง สี่ วัน ก็คือเป็นออเดอร์ที่ทำให้เกิดดาวดาวนั่นเองนะครับ ฉะนั้นค่าเฉลี่ยในการถือออเดอร์เลยสูงถึง เก้า ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วนะครับ โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยจริงๆจะไม่ถึงนะครับ ประมาณแค่ ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าการถือทั้งหมดนี้นะครับ ยังไม่มีออเดอร์ไหนที่แพ้ ชนะหมดแล้วก็ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่าออเดอร์นี้ถือนานแล้วได้กำไร เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง ตัวนี้ถือนานแต่ว่าก็ได้กำไรเยอะหน่อยก็คุ้มค่าหน่อยครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูด้วย ด้านล่างนี่เป็น history นะครับ กับ ข้อมูลการเทรดซึ่งในตอนนี้ที่เปิดออเดอร์อยู่ไม่มีนะครับ ที่ส่ง ค้างไว้ก็ไม่มี อันนี้เป็น history การเทรดนะครับ การเข้าออกนี่ครับ ว่าเข้าเข้าได้แม่นยำเท่าไหร่ อย่างเช่นตัวนี้เข้าได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ออกก็แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คืออย่างเช่นตรงนี้นะครับ สมมติ ผมมา buy ตรงนี้ buy ตรงตรงจุดต่ำสุดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าผม buy สามารถ buy จุดนี้ได้ ถือว่าผม เข้าได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเกิดผมมาออกตรงจุดนี้นะครับ พอดีเป๊ะเลย ก็ถือว่าผมออกได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่มีจุดเสียเลย แต่ถ้าผมมาออกตรงจุดนี้นะครับ ก็ความแม่นยำในการออกก็น้อยลง เพราะว่า ถ้าออกช้ากว่านี้ก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นนั่นเอง โอเคนะครับ อันสุดท้าย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนด้านล่างนะครับเป็น ผลการวิเคราะห์นะครับว่า ก็จะมีให้เลือกว่าเป็นจะดูอะไรนะครับ ก็มีโอกาสมีกำไรมีหลักมี pip pip ก็คือจุดนั่นเองครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมดูส่วนมากผมจะดูเป็น pip นะครับ ก็คือ เดือนนี้นะครับเก็บไปแล้ว แปดสิบเอ็ด จุด นะครับ แปดสิบเอ็ด อีก แปดสิบหกจุด หนึ่ง pip หรือ แปดร้อยหกสิบเอ็ด จุดนั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือ myfxbook ที่ เอาไว้ วิเคราะห์ประสิทธิภาพของพอร์ตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น เป็นแบบตัวเดียวกัน Lemon อี ยู นะครับ แต่เป็น Type Extreme แต่เมื่อกี้เป็น Standard Type นะครับ ที่ผมใช้ ตอนนี้เพิ่ง เทรดมาได้วันที่เริ่มเทรดวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ วัน ยี่สิบสาม เดือนตุลาเมื่อกี้ถึงวันนี้ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ เทรดได้ ห้า วันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ได้กำไรมา ห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยก็วันละเปอร์เซ็นต์กว่า เปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับ ดังนั้นถ้าเกิด คิดเป็นเชิงเส้นก็น่าจะได้กำไรประมาณเดือนละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ฝากเข้าไป หนึ่งร้อย ทดสอบ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ก็ จะเห็นว่าดาวดาวตัวนี้แค่พอร์ตนี้แค่ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ แทบจะไม่มีออเดอร์ที่ถือค้างไว้นานๆเลยนะครับ โอเค ที่เหลือก็เหมือนกัน พอร์ตนี้เทรดไปหกครั้งก็ยังไม่แพ้เลยสักครั้งนะครับ โอเคครับ วิดีโอชุดที่สี่นะครับ การแนะนำเว็บไซต์ myfxbook เพื่อเอาไว้วิเคราะห์ ประสิทธิภาพของระบบเทรดหรือพอร์ตที่เราเทรดเองกับมือนะครับ ว่ามัน ดีไม่ดียังไงนะครับ ก็ได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับ วิดีโอชุดนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูจนครบนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ จะเริ่มลงทุนในตลาด ฟอเร็กซ์ นะครับ สำหรับ วันนี้ก็สวัสดีครับ